สวัสดีครับทองคำนะครับปรับตัวสูงสุดนะครับตั้งแต่พฤหัสถึงศุกร์ที่ผ่านมา 1,256 นะครับก่อนที่จะเจอแรงเทขายนะครับลงมาลึกทีเดียวครับเช้านี้ 1,235 ทองออสซิลิสนะครับ 96.5 ถูกลงทันทีนะครับ300 บาทนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเกิดจากดอลลาร์แข็งค่าขึ้นครับเนื่องจากจะมีการประชุมธนาคารกลางแห่งชาติสหรัฐนะครับหรือเฟด 26 27 นะครับพรุ่งนี้แล้วก็มะรืนนะครับผลจะออกนะครับตอนดึกนะครับตีหนึ่ง เช้าวันที่ 28 นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับสถานการณ์ค่อนข้างจะผันผวนพอสมควรนะครับกลยุทธ์เดิมนะครับย่อลงมาข้างล่างในภาวะที่ทองกำลังไซด์เวย์อยู่นะครับซื้อเช่นเดิม 1,225 1,230 นะครับเข้าซื้อเป้าใกล้ๆสั้นๆพอเพราะอยู่ในภาวะไซด์เวย์นะครับ 1,240 หรือ 1,245 เป็นต้น ขายทำกำไรก่อนนะครับถือเงินสดไว้นะครับรอวัน2วันให้เฟดนะครับรายงานผลการประชุมมานะครับคงจะทราบนะครับแนวทางที่ชัดเจนของราคาทองคำว่ามีทิศทางไปในทางใด พบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ